ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่
ดังทานตะวัน
channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะวันนี้พามาเที่ยว
เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
สวนคุณปู่เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ
มา
เรามากับพี่หนึ่งนะคะ
ดามบ้านนา
เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันค่ะ
แห่งพื้นป่า
ทริปท่องเที่ยวบุรีรัมย์มีพี่หนึ่งขับรถมาจากอยุธยามาหาวันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
สวีเดน มา ดามบ้านนา แห่งพื้นป่า
วันก็เลยพาเที่ยว
สวีเดน
แลนด์มาร์ค2ที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ฝากพี่ๆน้องๆรับชมคลิปในขณะนี้วันกำลังเดินทางกลับสวีเดนค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า
ชมคลิปสดๆพร้อมกันพูดคุยทักทายกับพี่ๆแอดมินทั้ง4ท่าน
นั่นแสงตะวัน
พี่จุ๋ม พี่ดวง พี่สมจิต
เป็น
และพี่หนุ่ยสุภลักษณ์ค่ะ
มาดาม
ขอบคุณพี่ๆทั้ง4 ท่านด้วยนะคะ
บ้าน นา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
กดถ่ายรูปเลยใช่ไหม
ถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายรูปด้วยค่ะ
หนึ่ง
เรามาถึงแล้ว
สอง
สวนคุณปู่
หนึ่งสอง
อ้าว
หนึ่งสองมาถ่ายรูป
ก็หนูงงว่าอันนี้น้องอยากจะไม่มีเลย
เป็นไปไม่ได้ ลมมันแรงลูก
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาให้อีกค่ะลูก
ก็แถวตะโครมนะ ก้มกันไม่ไหว
ถ้าอาหารไม่พอหนูโดดลงไม่ให้ปลากินก็ได้นะคะ
อย่าเอาเตะหินลงไปนะลูกปลามันไม่กินหินลงไป
เฮ้ยอยู่เยอะจริงจะไปคนละ
อ่ะ โยนใกล้ๆให้ป้าดูด้วย
ปลาตะเพียนล้วนๆเลย
ปลาเยอะมาก อุ้ยอุ้ยเยอะจริงๆน้อยน้อย
กินเดี๋ยวนี้ไม่เอาเลย
โอ้ยดีมากเลยค่ะ
ตั้งแต่ผ่านิ่วในถุงน้ำดีก็เลยไม่กิน
อ๋อตอนนี้หายดีแล้วเหรอคะ
หายแล้ว
โอ้ย เขาขอหวยกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ <laughs>
ใช่จ้า
สวยเลยค่ะ ขึ้นสวยมาก
มันมีน้ำอยู่ตรงนี้เลยมันมากินน้ำด้วย
มาค่ะนี่นะคะ พี่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ตัวยง
ตัวยงจริงๆค่ะ พี่หนึ่งกับวันนะคะ คุยกันมาตั้งแต่ปีแรกๆ ปีแรกที่วันทำคลิปเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขับรถจากอยุธยา แล้วก็เรามาเที่ยวที่สวนคุณปู่ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตรงนี้นะคะ พี่หนึ่ง request เพราะว่าวันมาครั้งแรกค่ะ ส่วนพี่หนึ่งนั้นมาครั้งที่สองแล้วค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันจะมีดอกปอเทืองเนี่ยเข้ามาแล้ว
อ๋อต้นปอเทืองเหรอคะ
เนี่ยเข้ามาแล้ว
สวยมากๆเลยค่ะใครมาบุรีรัมย์ต้องห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
สวนคุณปู่ค่ะ อยู่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่มาจากกรุงเทพจะขับรถเข้าถนนสายมิตรภาพค่ะ แล้วก็จะเข้าบุรีรัมย์ทางอำเภอนางรอง จะเห็นบ้านสวนคุณปู่อยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงตัวเมืองบุรีรัมย์ประมาณ 30 กิโลเมตรจ้า
ไอ้สองคนนั่นนะมา
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
อย่าไปขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นมะม่วง
ตัว ตัวแสบจริงๆค่ะ อืม พระอาทิตย์สวยมากค่ะพี่หนึ่ง
ตอนเย็นมันจะลงไปอีกมันจะสวยวันนี้
อ๋อ นอนท่าเซ็กซี่ อ้าว ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย อายอะดิ
อยากไปเล่นตรงนั้น
อ่ะไปก่อนวิ่งไปก่อนเลย อ่ะ
ป้าดูดิมัน
ห้าม
คูนเขา
อุ้ย ตรงเมื่อกี้เหรอ ห้ามชนป้าล้มอย่างเดียวพอลูก
เดี๋ยวคนไปบ้านถึงของไหม
ไปขึ้นต้นมะม่วงเหอะ
ที่หนึ่งสถานที่สวยมากๆเลยค่ะ
โอเคไหม
ขนาดตอนนี้ต้นไม้ดอกไม้ยังไม่ออกนะคะ <laughs> เราถ่ายทำคลิปนี้นะคะในเดือนธันวาคมค่ะ ก็วันนี้วันที่ 18 ธันวาคมนะคะ เขากำลังลงปอเทืองที่เป็นดอกสีเหลืองๆ น่าจะอีกสัก2 เดือนนะคะ มันจะเป็นทุ่งสีเหลืองสวยมากๆเลยในเดือนกุมภาพันธ์ ใครไม่เคยมานะคะ มาได้เลยจ้าบุรีรัมย์สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ เยอะมากเลยค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ได้เลยค่ะ ลงไปคืนป้าจะเอาว่างๆ ลงไปก่อน <laughs> ไปเลยค่ะ สวยค่ะพี่หนึ่ง
ทำเป็นว่าเดินเดินมานะ
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอามุมนี้ด้วยค่ะ เห็น หนู เอาหัวลงไป เอาหัวลงไป สวยมากค่ะตรงนี้ โอ้ยเห็นท่อนี้ โอเค มาลูกเดินมา
แล้วตรงร้านนั้นก็ขายกาแฟมีกาแฟมีเค้กมีขนม
อ๋อ
ชิล
สวยมาก
ติงตอง
อ่ะหนูมาถ่ายให้ป้าเร็ว
ปีกขา
อยากเล่นอีกอะ
มันโยกแยกด้วย นิชาแกล้ง
เดินเหมือนนางแบบสิ
เดี๋ยวเรานั่งกินบรรยากาศสัก
ไก่ย่าง
เอาไปเลยลูก โอ้ยดีนะคะ คนไม่แน่น
ถ้ามาตอนพี่มาคณะพี่มาตอนวิ่ง
โอ้คนน่าจะเยอะ
คน เยอะมาก
โอ้ย
ออกจากวิ่งแล้วก็มาแวะกัน
มีที่ โอ้ถ้านี่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ จะได้ลูกค้าเยอะเลย โอ้ยสวยสวย ค่ะ
แล้วไปยืนตรงโน้นทั้งวันแล้วมันเขียนว่าสวนคุณปู่อ่ะ
ค่ะ
วันก็ซูมให้หน่อยเด้อ
ได้เลยค่ะ
แล้วตอนเย็นๆอ่ะ ไฟที่นั่นที่สุ่มมันแบบสวยๆเนี่ย
โอ้ยสวยสวย รอคิวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาเรียก เดือนได้เห็น
ค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ มีรอบสองรอบสามแน่ๆค่ะ
เต็มนู่นเลยนะนั่นน่ะนู่นน่ะ
อ๋อ
นู่นน่ะเป็นสีเหลืองหมด
ตอนที่เป็นนาข้าวก็สวยนะคะ
ใช่ใช่ แต่นาข้าวโควิดเราก็ไม่มา เนี่ยโคตรง่ายแมส
โอ้ยจริงค่ะ เอานายตรงนี้ ไม่เห็นหนูเลย โอเคค่ะ ปีนขึ้นมาเลยลูก โอเค สวยมากค่ะ เอ้า พี่โม สวยมาก สวยค่ะ สวยค่ะ โอ้โห นั่นเห็นไหมไอ้เหมยมันไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น ในโลกนี้ เก๋มากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ อ้าว อ้าว ตีนะ ตีขาเลยนะ เอ้า เขาจอดใกล้ที่กินเลยใช่ไหมคะ นี่ เรามีแก๊งมานะคะวันนี้ อุ้ยตรงนี้สวย ตรงนี้สวย รูปนี้สวย เดี๋ยวป้าเอาแมสออกก่อน
เอาแมสออกไหม
อ้าว โอ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยว
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตรงนี้
โอเค เดี๋ยวนะ
โคตรเสียวเลยค่ะแล้วก็ไปชาติ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู หญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร
เขาจะเล่นกระเช้า
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล
แหม
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
ใช่ค่ะ สวยสวย
โอเคนะคะวันนี้เราจะมาเล่นอันนี้กันนะคะเราจะมาเล่นอันนี้กันนะคะ
มาดามบ้านนา
คือตะข่าย ใช่ค่ะ มันเป็นตะข่ายนะคะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน
แต่ว่า เดี๋ยวขอหยุดก่อนนะคะเพราะเราขอขยายก่อน
เป็นดังแดดสายลมเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าดูใน
ร่าเริงชัดเจน
กล้องแล้ว
ดังทานตะวัน
สวยมาก
เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน
คนไม่กินเบียร์ก็ไม่กิน
เห็ดป่า
เป็นได้
ใช่
สวีเดน
เออสวยอ่ะ
นี่ใช่ค่ะวันนี้ถ่ายตัวเองนี่ค่ะแสงอาทิตย์แบบเนี้ย
อืม
จุดที่จบเราต้องผ่านคำนั้นที่พูดออกมาจะอยู่กับเขาที่คง
นี่ ใช่ค่ะพี่หนึ่ง
แจ๋วเลยอ่ะ
ไปยืนเลยไปยืนเลย
ยืนตรงไหนล่ะเฮ้ยนั่งนั่งจุยจุย
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยที่จริงอ่ะต้องนั่งตอนนี้มีของ ตอนนี้อย่าเพิ่งนั่ง
โอ้จริงจริง
ปลาตัวนะวันนะ
ไหวไหมคะ
ไปไหมเดี๋ยวพี่จ่ายก็ได้กินไหมปลา
เด็กๆไม่
เป็นดังแดดสายลมเย็น
ไม่ไหว ไม่กิน อ่ะโอเค
ไม่ช่วยเรากิน
ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน
อ๋องั้นเราก็ไปสั่ง
เรื่องราชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำติดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา
กินก่อนนะคะ
โอ้ยพระอาทิตย์ตกแล้ว
เดี๋ยวพอได้แล้วจะถ่ายคลิป
ไปละอย่างเร็วเลยค่ะ
นะคะ
สวยมากเลย ขนาดเกี๊ยวยังสวยเลย อืม
แสดงว่าเขาก็มาอย่างวัน
ค่ะ
2 เดือนนะ
ถ้าทำงานต้องลาได้เท่านี้เลยค่ะ
ไม่ให้ดูคน TikTok
พี่หนึ่งชิมให้ดูหน่อยแล้ว <laughs> อร่อยอร่อย พี่โมชิมให้ดูหน่อยแล้ว
ไม่มีอะไรทำแล้วไหม
<laughs> เหมยระวังพริกแดงๆนะลูก
มันมีพริกโดลูกโดดแล้ว
เออ มันมีลูกโดด
เปิด
นี่ไงมันจะเผ็ดจี๊ดเนี่ยไงลูก น่ากินมากจ้า เป็นไงจ้า <laughs> ดูค่ะมันกวนค่ะ
เล่นไปสองคน
โอ๊ย
ทางนี้
เราก็ยังคงมากับลิงสองตัวค่ะ ดำไม่ต่างกันเลยลูก
ไม่ใช่
มีแต่คนทักป้าเลยว่า มาเมืองไทยแล้วไม่ยอมใส่หมวกขี่มอเตอร์ไซค์หน้าดำ
มาหมวกมันแตกหมดแล้ว
เราเอาแมสออกไหม หนึ่ง สอง สาม กั้นหายใจ อุ้ยพี่โมดำจริงๆนะพี่โมหาแสงหน่อยลูก หาแสงหน่อยค่ะ
ดำมากเลยตอนกลางคืนไม่มีใครมองเห็นเห็นแต่เสื้อ
สำหรับวันนี้นะคะ วันพามาเที่ยวสวนคุณปู่แลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แนะนำให้มาตอนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ มาชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ สิ้นปีนะคะจะมีลานเบียร์ซึ่งเขาเริ่มเปิดเพลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปูยามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน